ใช่ครับ
นะแล้วก็ของระดับอำเภอ จะต้องทำแผนนะอันนี้คือแผนนะวันกรกฎาเนี่ยจะต้อง ดำเนินการภาคปฏิบัติ นะให้ครบถ้วน ทั้งหมดนะทั้ง3ระดับ
ในห้วงระยะเวลาที่กำหนดใน3ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับคือทั้งทำแผนด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยครับ แต่การเฉพาะในเรื่องของ การทำกิจกรรมสร้างความปรองดองครับผม ในเรื่องของ การประชาคมหมู่บ้านนะครับทั้งหมด ถึงวันที่10นะครับแล้วก็ส่งให้ไปได้ด้วยเลยครับผม
ครับก็สรุปว่า วันที่10
ขออนุญาตกับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่าการจังหวัดผู้ร่วมประชุมท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับ ในส่วนเรื่องความปรองดองสมาน ให้ดำเนินการนะครับในส่วนของอำเภอนี่หนึ่งก็ตั้งศูนย์ครับศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ของระดับอำเภอซึ่งที่ดีต่างๆก็ประสานท่านรองศิลวิทย์นะฮะข้อความที่จะสรุปทุกหมู่บ้านนะครับก็สั่งการไปให้นายอำเภอทุกอำเภอเนี่ยดำเนินการนะฮะมอบหมายภารกิจประชุมประชาคมให้แล้วเสร็จนะภายในวันที่ 10 มิถุนายน 2557 นะครับทุกอำเภอครับ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่เนี่ยให้เป็นรายตำบล และอีกส่วนหนึ่งก็สรุปในนามในส่วนของอำเภอในภาพรวม และทั้งหมดนั้นให้นายอำเภอส่งมาที่จังหวัดครับ ทำไปถึงไหนแล้วนะครับก็ในส่วนนี้ก็ในเบื้องต้นนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับท่านครับซึ่งเดี๋ยวทางอำเภอก็จะได้
งานจังหวัด ของกรมการปกครองก็จะไปเข้าที่กรมการปกครองจังหวัด แล้วก็ทางกรมน นะครับสายทหารก็จะไปเข้าที่กรมน ด้วยกันนะไม่งั้นมันก็จะไปสั่งซ้ำซ้อน เพราะว่าเวลาไป นะสุดท้ายก็จะต้องลงไปที่ปลายทางก็คือไปที่ผู้ปฏิบัติ ก็คืออำเภอนะสมมติว่า กรณีที่เซ็นไปแล้วอะไรไปแล้วก็ตามนะหมายถึงว่า ให้